สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางจากโคราชนะครับเข้ากรุงเทพด้วยเส้นทางมอเตอร์เวย์ M6 นะครับ ซึ่งปัจจุบันมีการเปิดให้บริการในบางส่วนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลี่ยงเมืองโคราชครับ เมื่อเราขับผ่านปั๊มปตท.อาทิตย์ไฮเวย์ให้เราเบี่ยงซ้ายออกมาจะเห็นป้ายสระบุรีกรุงเทพแล้วก็มีป้ายมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 อยู่ด้านบนนะครับ เบี่ยงออกมาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตามเส้นทางครับ ขับมาเรื่อยๆ เราจะเห็นป้ายทางพิเศษหมายเลข 6 เบี่ยงไปทางซ้าย แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วครับ มันจะเป็นทางม้วนขึ้นสะพานนะครับ ม้วนทางซ้ายนะครับ ก่อนขึ้นก็จะมีป้ายเตือนนะครับ เปิดใช้ M6 ชั่วคราวเฉพาะรถ4ล้อเท่านั้นครับ เราก็ไปตามเส้นทางเรื่อยๆเลยครับ